เอาแล้วชาวเน็ตล่ารายชื่อถอดอาชีพทนายความทนายเดชาเซ่นคดีแตงโม โดยทนายเดชาได้กล่าวยืนยันว่าไม่ได้หมิ่นประมาทนายมงคลกิตติ์แต่อย่างใดแต่แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเพราะนายมงคลกิตติ์เป็นบุคคลสาธารณะเป็นบุคคลทางการเมืองสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เมื่อพูดว่าเป็นคดีฆาตกรรมแต่ไม่มีหลักฐานมาเปิดตนก็มองเป็นเรื่องตลกซึ่งไม่มีความผิดส่วนหากจะมาข่มขู่ให้ตนหยุดวิจารณ์ก็ถือเป็นการข่มขู่ประชาชนซึ่งตนก็จะดำเนินคดีอีกแม้ตนเคยบอกไปแล้วว่าจะไม่วิพากษ์วิจารณ์คดีแตงโมอีกแต่เมื่อมีประชาชนผู้สื่อข่าวมาสอบถามตนก็ต้องพูดเพราะถือว่าเป็นการให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนและถือเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญอีกทั้งนายมงคลกิตติ์ไม่ใช่พ่อของตนที่จะมาห้ามไม่ให้ตนพูดได้ด้วยเหตุนี้ยิ่งทวีความคับข้องใจของชาวเน็ตที่มีต่อทนายเดชาทำให้ตอนนี้ในโลกโซเชียลมีการล่ารายชื่อคนที่อยากถอดถอนใบอนุญาตทนายเดชาเหตุเพราะประพฤติตนไม่เหมาะสมกับมารยาททนายความแล้ว ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ